แมงมุม นั่นมันแมงมุมตัวเล็ก เฮ้ยแมงมุม อ้อย โอ้ยผมโดนแมงมุมกัดนะพี่อันพี่อันอยู่ไหนอ่ะ ช่วยผมด้วย ผมโดนแมงมุมกัด
โอ้
เฮ้ยพี่อันเรามาแข่งรถกัน
ได้
เอาเลยนี่แน่รถพี่อันโดนชนไปเลย เฮ้ย นั่นข้างนอกมีแมงมุมนี่เราออกไปดูหน่อยดีกว่า แมงมุมนี่แมงมุม เฮ้ยแมงมุม แมงมุม นั่นมันแมงมุมตัวเล็ก เฮ้ยแมงมุม อ้อย โอ้ยผมโดนแมงมุมกัดนะพี่อันพี่อันอยู่ไหนอ่ะ ช่วยผมด้วย ผมโดนแมงมุมกัด
เฮ้ยน้องเจ้าซันเป็นอะไรอะ
ผมโดนแมงมุมกัดนะพี่อัน
ไหนพี่ดูหน่อยอุ้ย ตัวไหนของน้องอะ
ผมเจ็บมากเลยอ่ะพี่อัน
งั้นเดี๋ยวพี่พาไปหาหมอนะ
พี่อันผมรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ
เป็นอะไรอ่ะเจ้าซัน
พี่อันหนีออกไปก่อน
โอเค